ภูมิปัญญาคนกรีดยาง เอาใบเอาใบ เอาใบมามัดตัว ใส่ภูมิปัญญาของคนกรีดยาง
เสียบ เสียบไป มันมาหอดครับ
บ่ได้ง้อหน้าค่าแล้วว่ะ ขนาดใบซื้อได้นี่
นั่นข้าวไม่ได้กินต้นของงาดอก้
โอ ร้านค้าบ่ได้เงินย้อนตัวนี้ซ้ำจะซื้อลวดฝันเอาตัวนี้
ฉันครับ
ไปตองกรุงเนี่ยเนาะ โอ้ย คนจะไหนมาสะดาแต่เดียวอยู่ แม่นบ่
บ่ได้กินนดอกอันนี้พ่อมีเห็ดไปเห็ดไปก่อนครับจังหวัดนี้
พุ่นอย่างนี้
เอาดีครับ ห่วยห่วยห่วยออกครับแม่ บ่ทันหมูเด้ บ่ทันออกครับบ่ทันหมูเด้นะครับ
อืม ต้นนี้สิบอกมาไหนต้นนี้เนาะ แค่นี้วะ มันเป็นหยังบุนี่
ตื่นตื่นตื่น
คือบ่จีดยาวๆโลด ฮะ
บ่ครับ
เป็นหยัง
มันเกี่ยงหนาครับยามมันไปกรีดปีหน้ามันสิบ่มีหญ้ากรีดครับ
เอ้า มันก็มันก็แย่งกันมามันก็ตามมาเรื่อยมา ซุมนี้ก็กินได้คือเก่าเหรอ แม่นบ่ซั่น
แม่นครับ
มีโปรนี่โดนโปรนี่อะไรบ่
เน้นๆเน้นปูนน่ะ
หือ
เน้นๆเน้นๆครับ
ได้แห้งบ่
นั่นๆโหเด้อซูนคุณ โอ้ อืมน้ำน้ำที่ประเทศจีนแตกเพี้ยนแตกครับมาแล้วครับ โอ้เขามัวแล้วเขาว่าแล้วสอดวัด
ใจเย็นเด้อเนาะคนมา
ถึกถึกไฟชะลอครับ
แม่นบ่ไฟแมว
ไฟชะลอน้ำครับ
ติไฟสะดอกับไฟแมวเด้อ เอาเลยบัดนี้
เรากลับ นี่แหละเพื่อนว่า ต้นยางยุคโควิดครับ ต้นนี้
งามหักบ่ฮึ
ครับ
บอกดีโก ฮะ
บ่ค่อยออกครับ
บ่ต้องกรีดดอก บอก
นี่ครับออกอยู่
ของแท้
นะครับ
จัว
โจ
เดียกเลย เห็นบ่ เดียกเลยวะ โอ้กระโปรงผสมอย่างกันเนาะ
หมดนาซื้อคุครับประเด็น
อืม
คุหน่อย
หาแนวหอยคู่ไปเดินบ่
<laughs>
ต้องจอดรถมาเสียกัน
เอาน้ำครับ
คัก มีดแรก